หืม กินได้ดูแบบอืมอืม ทานได้ปะ อืม กินบะแมงกินเป็นบะแมง แมงนี่นะ
อืมมากินมากิน
ทำไมเอายังไง
เดี๋ยวพ่อฮะ
อะไรที่มันน้อยๆนะเฮ้ยว่า คัดเอาดอเนาะ อืม
ที่ได้เพิ่นว่าอยู่มันมีหลายคนกินเด้ มันมีน้องนุ่งน้องน้องญาติเอื้อญาติเด้
คัดกินได้บ่
แม่น มันผู้เดียว แม่มันมีเต็มเพื่อนมึงแน่เอา นางมันน่ะนะ โอ้ สุกแล้วมั้ง น่าจะได้แล้วโอ้ยหอมเลย หอมอีหลีเหรอหอมกระโหลกกระเดี่ย โอ้ยหอมจนว่าหมานั่งให้ มันอยากนะ มันหอมแห้ง พี่น้องว่าสิว่าปิ้งอย่างเด้อยู่ว่าเนาะเนาะ หอมบ่
หอมหอม
หอมบ่ นี่ พี่น้องเอ้ย ของแท้ ต้มเนี่ยมากินมาหลายเทื่อแล้วเนาะปิ้งมานี่เนาะ
ปิ้งอันนี้
อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยระหว่างในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องที่เขามารับมาชม ช่องลุงเหิ่ม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้องพบพ้อกัน มื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ออกไปไสเลยฝนก็ตกแน่ อ่าปล่อยๆมา สองสาม มื้อเลยล่ะ อ่าช่วงค่ำๆมานี่ก็ตกตอนนี้ก็ตกอยู่พี่น้องเนาะ อ่าก็เลยเห็นว่า เฮ็ดกับข้าวแลงพี่น้องเอ้ย อ่ากับข้าวแลงก็บ่แม่นอย่างอื่นอย่างไกลดอกเนาะ อ่าปิ้งอึ่งเผาอึ่งแม่ไข่พี่น้องเอ้ยบางทีเพิ่นไปก้านมาอะไรพวกอย่างหลายแล้วเพิ่นเอามาให้ แล้วก็นี่แหละเนาะพี่เนาะ ไปทางไหนล่ะ
ไปเก็บไป
อ้าวไปไว้พุ่นแล้วบ่
แม่น
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยลูกตื่นแล้วบ่
อีอีอยู่
กำลังสิตื่นเนาะ
แม่น
มาสุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพี่ว่า เอาจานไปใส่ เอาจานใบใหญ่ซ้ำพุ่น
อยู่นอก ตัวน้อยอยู่นอก
เดี๋ยวมันเป็นไงได้อยู่หรอกง่ายนี่แหละครับอ่ะ หอมอีดอก แต่ลุงว่าน่าจะสุกแล้วแหละพี่น้องเนาะ น้ำปิ้งอึ่งกินข้าวแรงน้ำกัน
สุกแท้นะ
สุกแล้ว ตามันขาวก็สุกแล้ว
อืม
โอ้ย สุดยอดเลยเธอ
มาตาขาวในสุกรสบ่
นี่
อืม
ตาขาว
ถ้ามักเว้าเลยเนาะ
หน่อยนี่ดิเบิ่งใกล้ๆ
ปิ้งเอิง
ปิ้งอึ่ง โอ้ยหอมแท้ๆเลยนี่ ไข่อะเต็มท้องสุโต เออ ไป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 มามามาพี่น้องมา กินของกันมา สั่งของแรกกันพี่น้องมา นี่ยังไงนะ
อืม
แมงแข้ง
แม่
แมงแข้งนี่บ่รู้ว่าพี่น้องสิฮู้จักบ่เนาะอันทาง ฝั่งไทยสิเอิ้นคือกันบ่ทางอีสานนี่น่าจะเอิ้นคือกัน แล้วก็มีตำแจ่วมะพริกสดพี่น้องปิ้งอึ่ง น้ำพริกแมงดา เบิ่งเด้อขออนุญาตก่อน แมงแข้งก่อนเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกัน เน่ๆกินข้าวแล้วลูกเด้อ
กับข้าวสามข้ามก็อิ่มแล้ว ลงมาเด้อ
โอ้ยเป็นมาตัดภาพมาบัดนี้นี่คุยน้อยนั่น อ่าตื่นแล้วยังไงแต่แอบแอบในนั้นนึง เอาน้องน้อยกับเอ่อ
น้ำกินน้ำบ่ กินยังซะ กินยังซะ
หมอแอบแล้วดูไอ้มึงเนี่ยป้าป้าปิ้งอึ่งมาให้แล้วมึงปิ้งอึ่งเนี่ยปิ้งอึ่งโอ้ยังแซ่บเลยนะ แซ่บแห้งดีได้ปิ้งอึ่งอะไร เอาให้ลูกให้ลูกชิมมานี่ป้าป้าที่ว่านี่นะไม่ให้นะ
บ่กินบ่ เอากินก็บ่ให้จ้ะ
ไม่อยากบ่อยากบ่บ่อยากบ่บ่อยากก็บ่ให้นะบ่
บ่ให้บ่กินก็บ่ให้
มากินก็บ่ให้เลย เอามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะ ซีมไปแล้วเมื่อกี้นี่คำหนึ่ง มันยังแซ่บเลยเจียวอันว่า พริกสดใส่ปลาแดก บ้า บ้าไหมอ่ะ
เป็นโพดเนาะไม่ไหวก็ได้ จะบ่หูน้ำตาไหลโพดอ่ะนั่งกินข้าวต้องเทิมตีเมีย
แรงเลยเนาะ
เฮ้ยอีกแล้ว นี่พอ
พอพี่ได้เหรอ นะ
มา
เดี๋ยวไหมอืม อืม เอาวะ
เห็นไหม มันมีไหม
อืม แซ่บพอดีเลย
นี่เลย
มันเลยดีอ่ะ อืม
เข้าปาก
อร่อยมากเลย เออแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ป๊าป้าแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
คืนนี้ก็ นั่งกินต้มเขียดเป็นเถ่ากะ นั่งคือสาวลำยองนั่งแกะกินทีเล็กทีน้อย
อืมนี่ นี่
นี่หยาบบ่
เอาเอาตัวนี้ไข่เนี่ย
หยาบบ่
มันหยาบบ่น่ะนะ
เอาขึ้นมาไว้ดิ
มันตีไหมวะพ่อ
มันเสือเสือขึ้นดึงเสือขึ้นเลย
อืม
อ่า
อืมอร่อยมากเลย มัน มันมันหอมหอมพี่น้องเนาะ เอ่อ มีอันว่า มันแข้ง โพดโพโพแพง
อืม
สองแสนกีบ อื
มันขนาด
ม
แซ่บขนาด แซ่บบ่ หืมแซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่แซ่บกิน
เอาครับลูก เอาบ่
อันนี้นะอ่ะ ฮ้อน เอาฮ้อน
ไข่อึ้งเข้าไป
จะเอาตัวนี้เลย
มันทอดบ่นี่เอาตัวนี้นี่เอา
เอานี่แหละ
พอเห็ดไข่นะอันนี้เอาอันนี้มา
นี่ตัวขาวๆนะ
เอาตัวขาวดิมามามา
อืม
อันนี้อ่ะ
นั่งกัน
อันนี้อ่ะอ่ะ
นั่นเพิ่นอ่ะเพิ่นเพิ่นเอาเองเพิ่น
เอา
นั่งอยู่บ่นั่งบ่นั่งแกะอยู่บ่
นั่งแก้กินมาลูก
เป็นยัง มีอยู่เขา
แม่หิวข้าวเลยลูกละ เอาเนาะ
อ่ะนั่งตรงนี้น่ะก็นั่งแกะอยู่ได้ลูก อ่ะบ่
มานั่งกับพ่อไว้นั่งกับพ่อไว้
อ่ะนั่งนั่งอยู่ในนั่งข้างนี่นั่งโต๊ะนี่แหละ
นั่งโต๊ะนี่
บ่ได้บ่ โอเคโอเคอ่ะกินกินกินโอ้
มานั่ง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 ตักกันดีมั้ย นั่งแก้ปั๊บปั๊บ
ตื่นนอนมาอย่างงงเงี้เลย
อย่างงงเงี้ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม
ยกวันนี้ก็ได้นี่ ยกมาลายเดี๋ยวมันพัดลมเป่ามันแห้งอ่า
มามาพี่น้องมามาดีไหม เข้าสู่หมวดปกติได้ป่ะนี่ หิวเข่าเลย
เออ เอาบ่เอาบ่
อืมอ่ะ
เอามาเอาบ่เอาข้าวเดียวว่าจะไอ้ใดข้าวบ่ โอ้ยได้ข้าวจ้ะ เด็กน้อยอุ่นสินั่งสีกินผู้เดียวได้นี่บ่
อืม
นี่ยังมีก่อน
อืม
หืม
เดี๋ยวพอสีไว้ให้เลยครับ แซ่บอีดอกพี่น้องเลย มันแข็งข้อ
เลย อยากได้หยัง น้ำ เพาะน้ำ
อืม
นอนหลับเลย
เนาะ น้ำพักให้
สาวหัว
สมองยังมาทางทำงานบ่ได้ ยังยัง
ไอ้กินลูกกินได้กินเอาบ่กินบ่ใส่ละบ่กินบ่ ให้ปากบ่ เดี๋ยวต้องกิน อ่า
สิตอนประเดี๋ยวคือมันเสียบ
อยากอยากจะได้สะ เอานี่ออกบ่ เออไข่แดงๆดำบ่เอาบ่ อืมบ่เอาไม่ติด เจ็บบ่ เจ็บอยู่บ่
เขาบ่ยาวเขานี่โทรมาถามอยู่ เคสน้องนั่นว่า ใบเตย
ใหม่บ่
น้อย น้อง เอฟ ซี ก็ให้ไปถามว่า คนรอบข้างนะว่า เป็นหยังถ้าว่าน้องบ่เฮ็ดหยังผิดคือ พ่อแม่คือไล่ออกจากเฮือนหั่นนะ
อืม
แต่สาเหตุคือหลักๆก็คือน้องน่ะ เอ่อ เอ่อไปอยู่ศูนย์ตอนแรกนะว่าไงเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้น้องไปอยู่ศูนย์อยู่ศูนย์แบบ ศูนย์ดำรงธรรมนะว่าง่ายซะ
อืม
คือเอ่อไปอยู่ศูนย์น่ะกับเขาน้องรัศมีหลายคนแน่ อืมว่าไงเพิ่นว่าเพิ่นอาจสิ มีเหตุผลของเพิ่นแหละ แต่น้องกลับมาเนี่ยอยู่สองเดือนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากให้น้องอยู่นะ
เพื่อนนะ
แม่นเพิ่นก็มีลูกอยู่แล้วสองคนนะ
พ่อแม่แท้บ่
บ่พอเลี้ยงเลี้ยง
อืมพ่อเลี้ยง
พอบุญธรรมแม่บุญธรรม
พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรม น้องกำพร้าเหรอ
แม่ น้องก็ไปคำผ้า แม่ คนบ่ค่อยเต็มปานใด เต็มแน่บ่เต็มแน่นะว่าง่ายซะ น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่อันว่าสวรรณเขตอยู่โรงงานน้ำก้อน ไปพ่อพ่อไปพ่อพ่อเอ่อพ่อน้องนั่นแหละ จีบกันล้มกัน
กับเมียบ่
เนาะ อยู่กัน เอาไงว่าท้องบัดท้องแล้ว
อืม
มีรับผิดชอบดูในใดแหละนะครับ แล้วผู้สาวก็อุ้มท้องมาก็คลอดลูกอยู่สวรรค์หันแล้วก็ มาพะไว้พ่อแม่เลี้ยงบ่เฒ่าไม่เฒ่านะ เลี้ยงน้องนะไล่อายุได้สี่ปี พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ได้ตาย
อ๋อ แล้วทีนี้
ตายแล้วชาวบ้านปรึกษากันว่าเออไปเสียไปเลี้ยงนะ
อืม
แล้วก็ครอบครัว พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมน้องนี่แหละเอาไป เอาไปตั้งแต่อายุสี่ปีพุ่นจนฮอดอายุสิบสิบสองสิบสามสิบสองปี สิบสองสิบสามนี่แหละ และอ่า ว่าง่ายว่าอาจสิแบบเพิ่นก็มีลูกของเพิ่นอยู่แล้วนะ ไปเลยว่าง่ายว่าใช้งานหรือว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกใจหยังก็เพิ่นมักตีเพิ่นว่านะ อันนี้ก็เอ่อ
ฟังข่าวที่เห็นบ่
น้องเล่ามา
อืม ตามที่ เอาเอานี่นะพ่อเอานี่นี่ขาวให้แน่ เอาพ่อเอาขาวให้แม่เอามามือเดียวเนาะ
บ่เลย
แม่มือเดียวเอาบ่ได้น้ำบอกเอาให้
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องไปถาม ทางด้าน ครอบครัวเนาะบัด
แล้วลุงมาถามอยู่จะบอก พ่อถามอยู่
อืม
อืมก็ว่าง่ายก็คือ อ่าเพิ่นก็ ว่าไหนมันเว้ายากนะ ว่าน้องดื้อก็บ่ได้ดื้อดอก
กินเบิ้งอันดำก็แซ่บคือกันลูกล่ะ
แซ่บเลยลูกไอ้ตัวดำๆแห้งแซ่บเลยลูก ไปลองเปิดใจบ้างไง
เปิดใจบางทีมันอยู่หั่นเช็ดเสือได้มันเสือขี้โป้งหั่น
โดยโดยโดย แล้วบ่กินก็บ่กินนะลูกอ่ะ
อ่ะออกแล้ว ได้ว่าแม่กินอิ่มก็ได้พุกจะมากินข้าวแล้ว เจ้ากับมันตื่นก่อนตื่นพร้อมนี่เลย
แม่งเขาแซ่บเลย เอากินไหมนะ ก็ ที่เป็นที่มาของน้องเขาก็ พูดครับบันไดแต่ว่า ที่แน่ๆก็น่าสงสารนั่นแหละ น้องมันก็แบบว่าอืม มันลักษณะท่าทางก็อาจจะเป็นคนที่บ่ค่อยดื้อปานใดหรอก เอาไงว่าเขาสังเกตเบิ่งตอนที่แบบว่า เขาบ่ได้ถ่ายคลิปแหละ ต้องคุยกับหมู่กับพวกนะ เป็นคนที่ว่าหัวหัวบ่ไวปานใด
ไม่อีกบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
ตัวดำทั้งแซ่บกว่าตัวขาวแล้ว อืมแค่ไหนลูกเลย
อืม
อยากได้แต่ตัวขาวๆวะนี่พี่น้องเอ้ยอันนั้นนะ
เอาไว้หน่อยสิ
อืม
ก็บอกว่าทำไง ติดมิดของไม่เขาบอกว่าทำไง
นี่บอกเขาเอิ้นว่าอืม เกลียดเป็นช่วงสิ เนาะ เอา นี่รังไข่เอาไงครับ
อืมไม่อยากกินนะ
อันนี้แหละพี่น้องลูก
อืม
จำได้ว่าสิเขาหาเนาะ ไม่เข้าทำให้น้องฝนตก มันเนาะ นัว มันมันเป็นเอกลักษณ์นะพี่น้องแต่น้องเนเน่เพิ่นมักกินต้มน้อยเนาะ กบออกมารีบไปใส่กบ
กบบ่อันใส่ถุงกับใส่
อืม
ชิมบ่ หาชิมเบิ่ง
อืมเมาก็เมาแล้วเนาะ อันยังพอเอาให้เลย
มองหาแม่ แม่ดึงยังวะ น่ะนั่งนี่นะนั่งน้ำปล่อย
เนาะ
อะไรนี้ต่อแล้ว
กัดเอา กัดเอาลูก โอ้ยมา
มาบ่ มาบ่ กินบ่กินนะ
เอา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 
อ่ะ มันคือเป็นปุ่ม
อืม
มันถึงนี่มันแหละ
อยู่บีป่ะ
นี่ เห็ดอกพักไอ้ลูกละ เดี๋ยวขาเดี๋ยวมึนไปละ หืม กินได้ดูแบบอืมอืม ใช่ใช่ปะ อืม กินบะแมงกินเป็นบะแมง แมงนี่นะ
อืมมากินมากิน
ไม่เอายังไง
เดี๋ยวพ่อฮะ
ไล่ที่มันน้อยๆนะเฮ้ยว่า คัดเอาดอเนาะ อืม
ที่ได้เป็นว่าอยู่มันมีหลายคนกินเด้ มันมีน้องนุ่งน้องน้องญาติเอื้อญาติเด้
มันคัดกินได้บ่
แม่น มันผู้เดียว แม่มันมีเต็มเพื่อนมึงแน่เอา นางมันน่ะ
นี่เป็นเพื่อนกันเสียงไห้สนั่นหวั่นไหวจ้ะ
มันวะ
เออ คือสมัยก่อนว่านอนเรียนกันอย่างเรียนไปด้วย
ลาบอยู่ป่ะ
อืม
อืมไข่อึ่งมันไม่ต้องแซ่บดิ มันมัน
ปิ้งกินได้แต่ไข่มันน่ะปิ้งเนาะ มันหนังมันเนาะ
กินยากเพิ่นเนี่ย
ว่า
บ่แซ่บป่ะว่า
ฮะ
บ่แซ่บป่ะ
แซ่บ ไข่มันสิหอมมันเป็นเหตุ
เขาเจ้าปิ้งขายอยู่ฝั่งไทยบ่รู้ว่าปิ้งอะไรบ่พี่น้องเลย อยู่แถว ปากช่อง
อืมแค่
อืม
ที่แค่นั้น ไข่อึ่ง อืม มันแพงเลย
ตัวดิ อืม
เอาเลย หืม หืม
อยู่กันเรื่อยก็ได้เข้าใจกันว่าพี่น้อง
ตายแล้วเนี่ย ไปให้ไปนอนบ่
ไอ้ว่าใครอื่นเนี่ยตัวขาวๆเลยบ่
เอาบ่
เอาบ่เอาบ่
มาแล้ว หนาวแล้ว
เอาไปล้มไปให้ลูกกันเด้อ
มันมีตัวเดียว พัดไปกลับไปกลับมาอยู่ มันยังไงดีกันกันตรงนี้
ไข่อึ่งใช่ไหม
มันตกลิ้นอยู่นะ อันเดือนเก้าเดือนสิบใช่ไหม แม่นบ่ค่ะ
อ่า มันต้องดิ้นไปอย่างนี้ ย่านอย่างเดียว นั่นมันแรงปลายกลางปีนะ
แรงเนาะ มีคนดีจริง
แม่นบ่
หกสิบห้า น้ำยังกี่ท่วม
อืม กินมันนะ
เป็นดีเดือนหกปี
มันได้หลักข่าวหน้าเขา
นะ
ขึ้นได้บ่
เห็นไหม
ขึ้นบ่อยู่บ่
เมื่อฝนตกอะหัวมันไหลเลยไม่ได้พัก
วันนี้เคยเห็นข่าวอยู่บ่
แต่ตัวนี้น้ำมันยังบอก ยังบ่ข้นเป็นไร
อืม
อ๋อมันยังไม่ถึงเด็ดมาเลยดิ แตกอยู่
อืม
ให้แบบ ไม่ถึง ไม่ใช่น้ำแตกยาวแล้ว นอนเลย มันไม่หยาบเลย แต่แล้วมันจะเป็นหลัง
ต้องจ้างเจ้าต้องไปตัดเอา
ยาวได้เดือนหนึ่งกัน
เดือนหนึ่งยังบ่เป็นว่างบ่
ไปว่างยังไง ขีดก้าเนาะ สามเดือนมันเกี่ยวแม่นบ่
อืม
อืมวันนี้สามเดือนปลายแล้วมันเป็นมันเป็นของกลาง นั่นแหละบ่
ร้อยร้อยร้อยสิบห้ามื้อวะ ร้อยสามมื้อไป เนาะ พันสี่เดือนจ้ะ
นับแต่นับแต่ออกบ่
นะ
นับแต่พ้นบ่
ร้อย ร้อยสามมื้อ
อืม ต้องดูแท้เฮ้ย
ตัวใหญ่ครับเนาะ ยามเนาะ
นี่มึงหนาผัว
ไปใส่ก็บ่ค่อยได้
หาคน
ครับ เขาบอกขี่รถจักรแม่
ทางเปื้อนอยู่ไหมวะ
โอ้ย
มันดินที่ยังทางก็จะทาง อืมยังยัง
อื่นเมื่อไหร่สิเข้าไปหาน้องกันว่า ใบเตย ผมก็อยู่ผู้เดียวซะมันนี่รัศมีก็ไปไทยแหละ
อืม
แต่ก็ก็ยังว่าไปใส่อาศัยกินข้าวอยู่ในรัฐ
เพื่อนหลังใหญ่บ่
หมดเดียวหลังเล็กน้อยนะ มันจะเข้าตั้งแต่ที่ผม
สมมติเสียงหน้าบอดี
อ่า มันถึงหน้าบาลีอ่ะ
แค่นี้อ่ะไม่ตอนค่ะ
อืม
เป็นน้องอันนี้เลยน้องใบเตยเลย
เป็นนี่ไง
ไปเจอเองบ่
อ๋อ น้องรัด
อืม
น้องรัชนี
โทรมาบอกบ่
โทรมาบอก จะดูดมท่านน่ะ โทรมาบอกว่า น้องทุก ไปอยู่ศูนย์กัน
อืม
แต่ว่าไอ้นั่นออกมาก่อนมัน
ราชนีบ่ อันนั้นนี่
น้องใบเตยดิออกมาก่อน น้องใบเตยออกมาก่อนเนี่ยรัศมีก็ยังไม่ได้ออกมาคือว่านางเอานางใบเตยนี่ อยู่กับพ่อแม่หน้าเล่าหันยังคือว่านี่อยู่หนา
มันอยู่บ่มันบ่ได้นั่นติ
แม่
อืม
มันน้องออกมาเลยว่า เป็น
อิ่มปะ
นี่นะ ไปอีก อืม
อิ่มแซ่บ
แซ่บไปหน่อย
อ่ะพี่
เปิดไหม
น้ำไม่ได้ มันเป็นกินก่อนเขาอะเนาะ
แล้ว
ไม่กินแต่เลิกเลยนี่
อืมโคตรหลายไปเลย
กินเลิกแล้วมากินแจ๊ะ
มีส่วนอยู่มันเถอะกัน
กินอิ่มเลิกปะ
ทางเมือง
ทางเบิ่ง
บอลีว่าเพิ่นอยากอยากกินลาบซี่ซี่ซี่มาแบบบ่
น่าเบิ่ง
ง่ายมา
เกลือบ่ มันเชื่อได้เกลือบ่
เอาพี่น้องให้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยเนาะเนาะจังได๋ก็ อ่าลุงอ่า กับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ดีมีแห้งพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเนาะ